หน้าที่อาชีพของจป.มีอะไรบ้างมาดูกันเลยครับผมสำหรับวันนี้พี่แม็กจะมาแนะนำหน้าที่และเส้นทางการเป็นจป.วิชาชีพครับจป.วิชาชีพมีหน้าที่ดังนี้ 1. ตรวจสอบและแนะนำนะครับให้นายจ้างปฏิบัติการตามกฎหมายเกี่ยวกับความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสิ่งแวดล้อมในการทำงานครับข้อ 2 วิเคราะห์งานนะครับเพื่อบ่งชี้อันตรายรวมทั้งกำหนดมาตรการป้องกันหรือขั้นตอนการทำงานอย่างปลอดภัยเสนอต่อนายจ้างครับข้อ3นะครับประเมินความเสี่ยงด้านความปลอดภัยในการทำงานข้อ4นะครับวิเคราะห์แผนงานโครงการรวมทั้งข้อเสนอแนะของหน่วยงานต่างๆและแนะนำมาตรการความปลอดภัยในการทำงานต่อนายจ้างด้วยครับผมข้อ5นะครับตรวจประเมินการปฏิบัติงานของสถานประกอบการให้เป็นไปตามแผนโครงการและมาตรการของความปลอดภัยในการทำงานนั้นๆข้อ6นะครับแนะนำให้ลูกจ้างปฏิบัติตามข้อบังคับและคู่มือตามข้อ3ครับสำหรับข้อ7นะครับแนะนำฝึกสอนอบรมลูกจ้างเพื่อให้การปฏิบัติงานปลอดจากเหตุที่มีอันตรายสำหรับข้อ8นะครับตรวจวัดและประเมินสภาพแวดล้อมในการทำงานดำเนินการร่วมกับบุคคลหรือหน่วยงานที่ขึ้นทะเบียนกับกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นผู้รับรองหรือตรวจสอบเอกสารหลักฐานรายงานในการตรวจสอบสภาพแวดล้อมในการทำงานภายในสถานประกอบกิจการนั้นๆครับสำหรับข้อ9นะครับแนะนำต่อนายจ้างเพื่อให้มีการจัดการด้านความปลอดภัยในการทำงานที่เหมาะสมกับสถานประกอบกิจการและพัฒนาให้มีประสิทธิภาพอย่างต่อเนื่องครับข้อ10นะครับตรวจสอบสาเหตุและวิเคราะห์การประสบอันตรายการเจ็บป่วยหรือการเกิดเหตุเดือดร้อนรำคาญอันเนื่องมาจากการทำงานและรายงานผลรวมทั้งเสนอแนะต่อนายจ้างเพื่อป้องกันการเกิดเหตุโดยไม่ชักช้าครับสำหรับข้อ 11 รวบรวมสถิติวิเคราะห์ข้อมูลจัดทำรายงานและข้อเสนอแนะเกี่ยวกับการประสบเหตุอันตรายการเจ็บป่วยหรือการเกิดเหตุเดือดร้อนรำคาญอันเนื่องมาจากการทำงานของลูกจ้างครับข้อ 12 นะครับปฏิบัติงานด้านความปลอดภัยในการทำงานอื่นๆตามที่นายจ้างมอบหมายครับแล้วถ้าอยากทำงานจป.วิชาชีพต้องเรียนอะไรบ้างหากน้องๆและผู้สนใจคนไหนสนใจงานด้านจป.วิชาชีพน้องๆจะต้องเรียนในหลักสูตรที่มีการเรียนการสอนเกี่ยวกับความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานครับ ซึ่งหลักสูตรนี้จะมีการสอนในระดับปริญญาตรีหรือเทียบเท่าซึ่งหากเรียนจบแล้วก็ต้องเข้าอบรมตามหลักสูตรของกระทรวงมหาดไทยอีกด้วย บอกได้เลยนะครับน้องๆและผู้สนใจว่าสาขาอาชีพนี้เป็นที่ต้องการของตลาดแรงงานมากเรียนไปแล้วไม่มีทางตกงานแน่นอนครับ